ถ้าเรารักการปฏิบัติธรรม รักที่จะเข้าถึงธรรมก็ต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทำทุกอิริยาบถเลยนั่งนอนยืนเดิน ทุกกิจวัตรกิจกรรมของเรา จะเป็นเขตนอกเขตในเนี่ย ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ และต้องทำด้วย ถ้าเราปรารถนาที่จะเข้าถึงธรรม ไม่มีอะไรจะวิเศษไปกว่าการเข้าถึงธรรม ชีวิตจะสมบูรณ์ได้เมื่อใจหยุดนิ่ง ทุกสรรพชีวิต สิ่งที่ปรารถนาคือความสุข ดังพุทธพจน์ที่ว่าสุขกามานิภูตานิ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ต้องการมีความสุขทั้งสิ้น เราก็เช่นเดียวกัน แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นน่ะ มันมีที่เดียว คือที่ที่ใจหยุดใจนิ่ง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก็ทรงตรัสอย่างนี้ ไม่ว่าจะอยู่โลกนี้โลกอื่นตลอดแสนโกฏิวาลนันตจักรวาล ก็ประโยคเดียวกันความหมายเดียวกัน จะเป็นภาคโปรดภาคปราบ พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านก็กล่าวอย่างนี้ สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี คือถ้าเราอยากจะได้เจอความสุขที่แท้จริงที่เรายอมรับว่านี่คือความสุข ต้องหยุดกับนิ่ง ฝึกใจให้กลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน วันใดที่กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกันได้ใจอยู่กับตัว หยุดนิ่งอยู่ภายในกลางกาย เราก็จะพบความสุขที่แท้จริง แต่ถ้าใจไม่หยุดไม่หยุดนิ่ง แถมวิ่งไม่หยุดยั้ง สิ่งที่เจอก็คือแค่ความเพลิน ซึ่งเราเข้าใจก็เป็นความสุข ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานที่ไหนไปต่างประเทศไป โลกหรือจักรวาลไหนก็ตามเนี่ย ถ้าใจไม่หยุดไม่นิ่งก็ไม่เจอความสุขอยู่ที่ไหนก็ไม่เจอความสุขไปไหนมันก็ไม่เจอความสุข เจอแค่ความเพลินและก็ความเพลีย กลับมาถึงก็พลอยหลับไปเลย เพราะฉะนั้นชีวิตมีอยู่แค่ตรงนี้แหละ